อยู่ดีๆนะคะ ฝนหลงฤดูนะคะ ก็ตกลงมาซะอย่างนั้นนะคะ น้องลูกแพรเนี่ยเห็นนั่งดูอยู่พักใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็ตกไม่ใช่น้อยนะคะ ตกมาพื้นที่ในบ้านเนี่ยเปียกหมดเลยนะคะ ในขณะที่ตอนนี้อากาศเย็นสบายอยู่แล้วนะคะ พอฝนตกลงมาเนี่ยก็เลยทำให้อากาศเนี่ยเย็นมากขึ้นนะคะ ก็ช่วยกันดูแลน้องๆด้วยนะคะ บ้านผู้กองเนี่ยตอนนี้นะคะจำได้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วในในช่วงเดือนนี้นะคะ น้องๆแมวบ้านเราเนี่ยเริ่มจากเป็นหวัดก่อน เป็นหวัดแล้วก็เป็นหัดนะคะ แล้วก็การเป็นหัดเนี่ยเริ่มจากน้องก้านมะยมนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้ผู้กองเลยพยายามที่จะดูแลน้องๆอย่างดีนะคะ เวลาที่ฝนตกหรือว่าอากาศเย็นแบบนี้ผู้กองจะปิดหน้าต่างเลยนะคะ แง้มไว้นิดๆพอให้อากาศเข้าพอนะคะ ก็ช่วยได้มากทีเดียวนะคะ ปีนี้นอกมีน้องเรนโบว์ตัวเดียวที่เป็นหวัดนะคะ แล้วก็รักษาหายแล้ว ตอนนี้ไม่มีน้องๆตัวไหนเป็นหวัดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นน้องวาเลนไทน์นะคะ น้องวาเลนไทน์เนี่ยพอโตแล้วเนี่ยค่อนข้างดื้อนะคะ เป็นน้องแมวเพศเมียที่เป็นสีส้มนะคะ แล้วก็จะเป็นน้องอีสเตอร์กับน้องคริสต์มาสเนี่ยจะติดแม่มณีมาก น้องวาเลนไทน์ไม่ไม่ติดมากนัก แต่ก็มีแวะๆไปหานะคะ ไปดมๆไปเลียตัวกัน นี่คือน้องปูม้านะคะ เนี่ยเวลาที่ผู้กองเล่นกับน้องปูม้าเนี่ยจะมาอย่างนี้เลยกางเล็บมาเลยนะคะ แต่ถ้าลองเป็นพระโลมานะคะ โอ้โห แบบออดอ้อนกลิ้งม้วนนะคะ แบบอยากให้อุ้มอะไรแบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นผู้กองดูสายตานะคะ ถมึงทึงมาก แต่ถ้าเป็นพระโลมาเล่นกับเขาเนี่ยสายตาจะอ่อนโยนกว่านี้มากนะคะ ก็ถามว่าพระโลมาจะสึกเมื่อไหร่เนี่ยยังตอบไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเอาละนะคะ ให้ให้ผู้กองจะไม่ค่อยวิธีการเลี้ยงลูกของผู้กองก็จะไม่ค่อยบังคับอะไรลูกแล้วแต่ลูกเลยนะคะ อยู่กันเหมือนเพื่อน แล้วลูกอยากทำอะไรเนี่ย อยากดำเนินชีวิตแบบไหนเนี่ยตามสบายเลย แต่เท่าที่คุยกับพระโลมาเนี่ยนะคะ ก็ขอบวชไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ใช้คำว่าสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูสายฝนนะคะ ตกลงมาเย็นสบายมากๆ น้องๆก็ เป็นช่วงกลางวันที่ผู้กองอยู่บ้านวันหยุดนะคะ น้องๆก็วิ่งหนีเข้าบ้านกันไปหมดแล้ว บางส่วนก็มานอนดูสายฝน แล้วก็อากาศเย็นๆหน้าบ้านนะคะ เหมือนน้องทองหยิบ
ฝนมาเลย แพ้ แพ้ แพ้ฝนตกเห็นไหม
น้องชบาแก้วหน้าเดิมนะคะ ถ้าฝนตกหรือว่าฟ้าร้องอะไรแบบนี้ไม่มีกลัวนะคะ แล้วก็ไม่มีหนีด้วยนะคะ แล้วตอนช่วงกลางคืนแบบนี้นะคะ ถ้าผู้กองไม่เข้าบ้าน บางทีเวลาหลังจากพาน้องๆไปหาหมอในประจำวันแล้วเนี่ยนะคะ เวลาทุ่มสองทุ่มเนี่ยบางทีผู้กองจะลงไปอยู่ในลานบ้านเพื่อไปรดน้ำต้นไม้พาน้องหมาเข้ากรงนอนอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะไม่ยอมเข้าบ้าน เขาก็จะอยู่ในกรงยักษ์หน้าบ้าน แล้วก็ร้องเรียกด้วยนะคะ เหมือนรอให้ให้เราเข้าบ้านไปพร้อมๆกันนะคะ เนี่ยดูน้องปูม้านะคะ เล่นกับผู้กองเนี่ยเล่นแรงมาก
สู้ตีตีโอ้ไม่ตีไม่ตี ไม่ชอบไม่ชอบ
ดูสายตาเนี่ยนะคะ ดูแบบ อืม คน คนละเรื่องกับเวลาที่เขาอยู่กับพระโลมานะคะ ก็ อ่า เป็นนิสัยของน้องแมวแต่ละตัวนะคะ ผู้กองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไปทำอะไรให้น้องปูม้าไม่ชอบ แต่ที่จำได้เนี่ย คือน้องปูม้าตอนที่เลี้ยงระบบเปิดเนี่ย น้องปูม้าเนี่ย ไปเที่ยว โอ้โห เป็นสองวันสามวันถึงจะกลับบ้านนะคะ แล้วเวลาผู้กองไปตามกลับเนี่ย ไม่มีกลับเลยนะคะ ต้องให้พระโลมาไปตามนะคะ ถึงจะกลับบ้านก็เลยเป็นที่มาของหลายๆเรื่องราวนะคะ เมื่อก่อนบ้านเราเลี้ยงระบบเปิดนะคะ พอปล่อยน้องๆออกจากประตูบ้านไปเนี่ย ทุกตัวก็แยกย้ายกันไปเดินตามลานบ้านบ้าง กระโดดข้ามรั้วบ้านออกไปบ้างนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการเลี้ยงระบบปิดแบบนี้นะคะ ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าน้องๆเนี่ยจะมีที่ มีโลกไม่ได้กว้างมากนัก เหมือนกับการเลี้ยงระบบเปิดนะคะ การเลี้ยงระบบเปิดเนี่ย ถ้าใคร เลี้ยงใส่กรงเล็กๆอยู่เนี่ย ผู้กองคิดว่าเลี้ยงระบบเปิดดีกว่านะคะ อย่าไปขังเขา หมดอิสรภาพอยู่ในกรงแคบๆเล็กๆนะคะ แต่ถ้าพอมีบริเวณบางท่านนะผู้กองชื่นชมมาก ถึงแม้ว่าจะเลี้ยงน้องแมวในบ้านเช่านะคะ บ้านเช่าเนี่ยอาจจะเท่าประมาณสักห้องนอนหนึ่งห้องนอนเนี่ย บาง บางบ้านเนี่ยพยายามที่จะไปจ้างช่างมาทำกรง อ่า เป็นกรงสี่เหลี่ยม แล้วก็ติดเข้าไปตรงหน้าต่างนะคะ เพื่อให้น้องๆแมวเนี่ยออกมานั่งรับลมรับแสงแดดนะคะ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องแมวเนี่ยถ้าหากว่าหากเราเลี้ยงเขาในห้องแคบๆไม่ได้รับแสงแดดเลยเนี่ยนะคะ น้องแมวเหล่านั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะป่วยเป็นโรคกระดูกเปราะกระดูกผุกระดูกพรุนพวกนี้นะคะ ผู้กองเนี่ยเคยหาความรู้จากที่คุณหมอสัตวแพทย์เนี่ยแนะนำนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าสามารถดูแลเขาได้ดีกว่าผู้กองเนี่ยก็ยิ่งดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งชีวิตเนี่ยเขาก็อยากจะมีใช้ชีวิตให้มีความสุข มาดูน้องหมูสามชั้นของเรานะคะ อาการดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเห็นขนเนี่ยก็สวยขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าตาดูสดชื่นขึ้นมาก แล้วก็กินอาหาร ผู้กองเนี่ยตอนนี้อัดให้กินเต็มที่เลยอยากกินอะไรเนี่ยให้กินหมดเลยนะคะ ก็ส่วนแม่เพชรนะคะ แม่เพชรที่ผู้กองพาไปนอนโรงพยาบาล สามวันสองคืนนะคะ ด้วยอาการไตเสื่อมนะคะ คุณหมอ ผลจากจากผลการตรวจทุกอย่างเนี่ยระบุว่าเป็นโรคไตเสื่อม เพราะว่าแม่เพชรเนี่ยอายุไม่ใช่น้อยแล้วนะคะ แล้วตอนที่มาอยู่กับผู้กองเนี่ย โดนหมากัดมาคอเอียงไปข้างหนึ่งเลยนะคะ จนผู้กองคิดว่าเขาจะต้องเป็นแมวพิการแบบนั้น ก็เลยไม่กล้าทำหมันเขา ก็เลยทำให้แม่เพชรเนี่ยมีลูกออกมาคลอกที่หนึ่งก่อน ก็จะมีน้องสบาย น้อง น้องคุณพระช่วย น้องมีช็อปนะคะ ผู้กองจำได้แค่น้องสบายตัวเดียวว่าเป็นลูกคลอกแรก แล้วด้วยความที่เขาผอมๆแบบเนี้ย ก็ชะลอเวลาที่จะไปทำหมัน เอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนรอให้เขาอ้วนก่อนค่อยไปทำหมัน แล้วยังไม่ได้ทำหมันน้องแมวตัวผู้บางตัวในบ้าน ก็เลยทำให้แม่เพชรเนี่ยคลอกคลอดลูกคลอกที่สองออกมาอีกนะคะ แล้วแม่เพชรเนี่ยอยู่กับผู้กองเนี่ยช่วง เจ็ด แปด เก้า ปีช่วงนี้ได้แล้วนะ นาน นานพอสมควรทีเดียวนะคะ อ่าแล้วก็เลยทำให้เนี่ยแม่เพชรตอนนี้มีลูกที่เหลืออยู่ในบ้านก็คือน้องสบายน้องมีช็อปแล้วก็จะมีน้องอีกตัวหนึ่งน้องคุณพระช่วยน้องคุณพระช่วยเนี่ยขนจะมันเงาดีกว่าแม่เพชรดีกว่าน้องสบายหน่อยนะคะจินนี่นะคะน้องจินนี่น้องหมาข้างนอกบ้านเนี่ยก็จริงๆแล้วเขาเป็นเพื่อนเล่นกับน้องแมวแล้วก็ถ้าเอาเข้ามาเนี่ยเขาก็เล่นกันนะคะแต่ไม่ไม่ทราบว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะอาจจะผิดกลิ่นแม่เพชรนะคะก็มาขู่อยู่ข้างนอกในส่วนของแม่เพชรเนี่ยก็ตอนนี้ยังไม่น่าเป็นห่วงผู้กองเนี่ยจะขังใส่ใส่กรงไว้บางเวลาเพื่อให้เขากินอาหารสำหรับแมวที่ป่วยเป็นโรคไตนะคะแล้วก็ปล่อยออกมารับแดดมาเดินเล่นบ้างเป็นบางเวลานะคะก็สลับกันส่วนน้องหมูสามชั้นเนี่ยคุณหมอยังให้อยู่ในห้องแมวป่วยให้แยกไว้ก่อนนะคะก็คิดว่า อาอาการดีวันดีคืนขึ้นแล้วเดี๋ยวดีขึ้นแน่ๆนะคะผู้กองก็สบายใจแล้วว่าน้องหมูสามชั้นเนี่ยรอดแน่นอนนะคะและนี่เป็นทรายแมวที่พี่น้องส่งมาให้น้องแมวในบ้านเรานะคะ ผู้กองเนี่ยถ้าถ้าหากมีบางท่านที่ส่งเป็นทรายแมวชนิดเต้าหู้มาเนี่ยในกระมังที่น้องพิงค์แพนเตอร์ใช้อยู่เนี่ยผู้กองจะผสมกันระหว่างทรายแมวปกติกับทรายแมวเต้าหู้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ช่วยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวนะคะที่ส่งมาให้น้องๆเนี่ยได้ใช้กันอย่างที่เห็นนะคะผู้กองก็ให้น้องๆใช้แล้วกระบะทรายเนี่ยบ้านเราเนี่ยอาจจะเยินหน่อยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วผู้กองจะไม่ค่อยถ่ายกระบะทรายให้เห็นเพราะว่ากระบะทรายบ้านเราเนี่ยเก่ามากอย่างที่เห็นเนี่ยเวลาเอาไปตากแดดนะคะเวลาล้างเนี่ยผู้กองจะใช้จะแช่ไฮเตอร์นะคะและเพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ไปตากแดดไว้หลายๆวันเลยนะคะเพื่อไม่ให้มีกลิ่นแล้วถึงเอามามาใช้จะเห็นว่าบางกระมังเนี่ยก็แตกบ้างโดนหมากัดขอบกระมังบ้างแบบนี้นะคะจะใช้ผสมกันทั้งสองอย่างนะคะทั้งทรายแมวปกติแล้วก็ทรายแมวเต้าหู้นะคะเพราะทรายแมวเต้าหู้เนี่ยจะช่วยดูดซับกลิ่นได้ดีนะคะทำให้ไม่มีกลิ่นเหม็นมากนักในบ้านนะคะถามว่าเลี้ยงน้องแมวเจ็ดสิบเจ็ดตัวเนี่ยมีกลิ่นไหมนะคะก็ต้องมีบ้างนะคะบางทีน้องๆก็ไปจะเห็นว่าประตูบ้านเนี่ยข้างหลังน้องชบาแก้วเนี่ยเป็นสนิมแล้วนะคะผู้กองก็ว่าจะซื้อซื้อสีมาแล้วแต่ยังไม่ได้มีเวลาทานะคะเพราะว่าน้องๆเนี่ยจะแอบฉี่อาหารแมวชนิดเม็ดนะคะยี่ห้อนี้นะคะได้รับแล้วนะคะก็มีท่านผู้ใจดีเนี่ยส่งมาให้น้องๆนะคะแล้วก็มินี่เป็นอาหารสำหรับน้องหมานะคะก็ผู้กองก็จะเก็บรวบรวมไว้ให้น้องหมาจรในบ่อทรายนะคะตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วนะคะก็คิดว่าการเข้าไปในบ่อทรายตอนแรกผู้กองตั้งใจไว้ว่าจะเข้าให้เร็วกว่านี้นะคะแต่พอดีทางในบ่อทรายเนี่ยยังไม่ได้แจ้งมาว่าอาหารหมดนะคะก็เลยคิดว่า เข้าไปรอบนี้ระดับน้ำอาจจะลดลงแล้วนะคะยังสามารถส่งอาหารมาได้เรื่อยๆนะคะผู้กองก็จะเก็บรวบรวมไว้เข้าบ่อทรายเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเอาไปให้น้องหมาจรในบ่อทรายนะคะซึ่งลำบากกันมากตอนที่น้ำท่วมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกทรายแมวหรืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะหรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
ภาษา ภาษา ภาษาหันหน้ามา ไปไหนกัน